สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้บีพาเพื่อนๆมาอัปเดตผักในแปลงผักกันค่ะ ที่ปลูกกันเอาไว้ในการ ลังโฟมนะคะ ต้นนี้เป็นต้นผักเบี้ยค่ะ ผักเบี้ยนี้กินดีมีประโยชน์นะคะ จะลวกกินกับน้ำพริกก็อร่อยค่ะ สรรพคุณทางยาเขาก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ บีได้ปลูกเอาไว้ในลังโฟมค่ะ พื้นที่เล็กน้อยก็สามารถปลูกได้ ผักเบี้ยค่ะ ในลังโฟมแบบนี้นะคะ หรือว่าจะปลูกในกระถางอะไรก็ได้ค่ะ ส่วนลังโฟมนี้เป็นหอมแย้ค่ะ หอมแย้นี้กินอร่อยมากๆเลย ปลูกในลังโฟมเช่นกันนะคะ แล้วก็มีเมล็ดที่ร่วงๆบนพื้นเขาก็เกิดค่ะ กินอร่อยมาก แล้วเขาก็มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของเขาเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้กินแล้วจะติดใจค่ะ หอมแย้ ในลังโฟมนี้ก็เป็นหอมแย้เหมือนกันค่ะ ต้นนี้อีกสักประมาณอาทิตย์กว่าๆก็น่าจะเก็บกินได้แล้วนะคะ แล้วก็จะเก็บเอาไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ต่อด้วยค่ะ ขยายต่อได้เรื่อยๆ ไม่มีวันจบเลยนะคะ หอมแย้ กินอร่อยมากค่ะ กินกับขนมจีนก็อร่อย กินกับ แกง กินกับส้มตำ กินอะไรก็ได้อร่อยค่ะ ส่วนในลังโฟมนี้เพิ่งเพาะเมล็ดค่ะ เพิ่งโรยเมล็ดไว้ค่ะ 2 ลังโฟม จะปลูกเอาไว้แบบต่อเนื่องเลยค่ะ ชุดนี้ได้กินแล้วก็ชุดในลังโฟมที่เพิ่งเพาะเมล็ดก็ต่อมาเรื่อยๆ พริกค่ะ เพิ่งเก็บเมล็ดไปเมื่อกี้ค่ะ ต้นนี้เป็นผักกาดขาวนะคะ ที่บีได้ย้ายมาจากในแปลงใหญ่ค่ะ ลงมาเอามาปลูกเอาไว้ในลังโฟมค่ะ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่อยากปลูกผักพื้นที่น้อยก็สามารถปลูกแบบนี้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในลังโฟมหรือว่า ในกระถางหรือว่าในกระสอบข้าวสารที่เราใช้แล้วก็ได้นะคะ สามารถนำมาปลูกได้ ต้นนี้เป็นต้นหอมค่ะ ต้นนี้เขาเริ่มจะเป็นดอกนะคะ น่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์ค่ะ น่าจะเริ่มเป็นเมล็ดพันธุ์ค่ะ ปลูกเอาไว้ในลังโฟมเหมือนกันค่ะ บีปล่อยให้เขาเป็นเมล็ดพันธุ์ค่ะต้นนี้ โทรศัพท์ช่วงนี้เบลอมากเลยค่ะ ภาพจะเบลอๆ ดอกหอม โหระพาค่ะ ตัดแต่งทำสาวไปหลายรอบแล้วนะคะ แล้วรอบนี้บีก็ปล่อยให้เขาเป็นดอกค่ะ เพื่อที่จะเอาเมล็ดพันธุ์ แต่ว่ากิ่งของเขาก็สามารถนำไปปักต่อได้นะคะ แต่ว่ารอบนี้จะเอาเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วค่ะ ดอกของเขาก็สวยดีนะคะ ดอกโหระพาค่ะ ขมิ้นค่ะ สลัด โทรศัพท์เบลอมากเลยภาพ ต้นนี้เป็นต้นขมิ้นขาวนะคะ ใบของเขาจะมีลักษณะความแตกต่างค่ะ ตรงกลางของเขาจะมีสีแดงนะคะ ต้นนี้เป็นขมิ้นขาว ตรงกลางเขาจะมีเป็นสีแดงๆ ซึ่งสังเกตได้ง่าย อันนี้เป็นขมิ้นชันค่ะ ตรงกลางของเขาไม่มีสีแดงนะคะ เป็นการที่ว่าสังเกตได้ง่ายๆเลยค่ะ ระหว่างขมิ้นชันกับขมิ้นขาว ใบของเขาจะมีความแตกต่างอยู่นิดนึง ยอดกฐิน ผักเป็ดค่ะ ผักเป็ดนี้ก็กินดีมีประโยชน์นะคะ แล้วก็ปักชำก็ง่ายมากค่ะ ขยายพันธุ์ออกไปได้เร็วมากๆ ขึ้นช่ายค่ะ ขึ้นช่ายในกระมังนี้บีได้โรยเมล็ดเอาไว้ค่ะ คุ้มนะคะ ปลูกขึ้นช่ายทีนึงกินได้นานมากๆเลยค่ะ ถ้าเรากินจนว่าต้นของเขาไม่มีความเจริญเติบโตแล้ว เราก็สามารถตัดแต่งทำสาวให้เขาได้นะคะ ต้นขึ้นช่าย คะน้าค่ะ คะน้าชุดนี้สวยมาก เดี๋ยวบีก็จะมาตัดไปทำกับข้าวแล้วค่ะ คะน้าปลอดสารปลูกด้วยปุ๋ยหมักขี้ไก่ค่ะ รดด้วยน้ำหมักนะคะ ต้นนี้ ยอดของเขาเริ่มเป็นหนอนค่ะ เดี๋ยวเด็ดเอาไปให้ไก่ ใบใหญ่มากๆ ตรงนั้นก็จะเป็นต้นกวางตุ้งค่ะ บีปล่อยให้เขาเป็นดอก ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้บีฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้บีด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นแรงกำลังใจให้บีทำคลิปต่อๆไปได้ค่ะ ตรงนี้เป็นดงกะเพราค่ะ ดงกะเพราเยอะมาก นี่ก็เป็นผักเป็ดเหมือนกันค่ะ ตรงนี้ได้โรยเมล็ดกวางตุ้งเอาไว้นะคะ แล้วก็โรยไว้เยอะเหมือนเดิม เขาก็เกิดขึ้นแน่นอีกแล้วค่ะ บีชอบโรยค่ะ โรยเมล็ดแล้วก็ รดน้ำเดี๋ยวเขาก็เกิด ต้นหอมค่ะ ใกล้จะได้ขยายได้อีกแล้วนะคะ ในกระถางนี้บีได้โรยเมล็ดผักชีเอาไว้อีกค่ะ ขึ้นช่ายต้นนี้ตัดแต่งทำสาวไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ มีรอบใหม่ค่ะ ได้นานมากๆ ใบนี้ของเขาหัก เดี๋ยวเอาไปกินกับข้าว ส่วนเคลนี้ที่บีได้ทำการย้ายวันก่อนค่ะ หอยทากเล่นงานเกือบหมดเลยค่ะ หอยทากตัวเล็กๆ ร้ายกาจมาก ไม่รู้ว่าจะเหลือให้สักกี่ต้น ขนาดมาดูแล้วนะคะ ช่วงกลางคืน บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ